ถ้ารู้เรื่องนี้เร็วกว่านี้ ชีวิตก่อนหน้านี้ก็คือสบายหลุยหลุยหลุยแล้วก็อาจจะพัฒนาตัวเองได้เร็วกว่านี้มากขึ้น ก็คือการที่ทำทั้งที่แม่งยังไม่พร้อมอ่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนฟ้ากลัวทุกอย่างมากๆแบบจนไม่กล้าที่จะเริ่ม ทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งความสัมพันธ์ การ ทำโปรเจกต์หนึ่ง จะแบบมีความไม่มั่นใจในตัวเองอะแล้วก็จะไม่เริ่มทำหรือเป็นการออกกำลังกาย เฮ้ยเราต้องรอให้อุปกรณ์ครบก่อนหรือเปล่าเฮ้ยถ้ามันจะถูกแล้วเราต้องมีเทรนเนอร์ก่อนไหมอะไรประมาณนี้ แต่พอได้เรียนรู้หรือได้แบบว่าลองทำอะไรใหม่ๆโดยทั้งๆที่ยังไม่ได้พร้อมอ่ะ เฮ้ย มันได้มากกว่าที่คิดทุกคนอาจจะแบบทำอะไรทั้งที่ยังไม่พร้อมเนี่ยนะ เราทำไมไม่เตรียมตัวให้มันดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ เฮ้ยบางเรื่องอ่ะไม่ต้อง รอให้เตรียมตัวให้มันพร้อมกว่านี้ก็ได้อย่างเช่นเรื่องการ present อย่างเงี้ยสมมุติว่าเราอ่ะ ถูกสุ่มมาแล้วแม่งเจอเราเลยอ่ะ เราพร้อมไหมก็ไม่แต่มันเป็นไฟบังคับที่เราจะต้องออกไปพูด ถึงแม้เราจะออกไปพูดไม่ได้ดีอ่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเราพูดอย่างนี้อ่ะมันไม่ได้นะเว้ยครั้งต่อไปอะไรอย่างนี้ถึงแม้ครั้งต่อๆไปต่อๆไปมันอาจจะไม่ได้ดีแต่มันก็ มันก็ได้ฝึกอ่ะเข้าใจไหมเก็ตป่ะ มันได้ฝึก แล้วก็ยังไงมันอาจจะดูไม่ได้ดีขึ้นหรือมันอาจจะดีขึ้นแต่เรามองไม่เห็นอย่างน้อยเราได้ฝึกเว้ย ถ้าเราแบบว่า หนีไปเรื่อยๆ ไม่กล้า present ก็แบบเฮ้ยไม่ได้จริงๆอ่ะเพื่อนขอแบบไม่ pre ได้ไหมไม่กล้าพูดอ่ะ ระหว่างคุณหนีที่จะไม่ present กับคุณ ไป present ทั้งๆที่แบบไม่ได้พร้อม แล้ว ก็ผ่านตรงนั้นไปได้ลองซ้อมก่อนถึงแม้จะพูดไม่ชัดหรือออกไปพูดแล้วมันพูดตะกุตะกะก็เถอะอย่างน้อยคุณก็ได้ฝึกแล้วคุณก็ได้ up level ขึ้น ถึงมันคนอื่นอาจจะมองว่าทำไมพูดหลายรอบแล้วทำไมยังดูแบบ ไม่ professional เลยอะอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ย เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราพูดดีกว่ารอบที่แล้วนะ เราโอเคกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วเราสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยรอบนี้เราสั่นแค่นิดเดียว แต่กลับกันถ้าเราหนีปัญหาเราหนีว่าเราจะไม่เผชิญหน้ากับมันอะ เรารอจะให้พร้อมก่อนอะเราก็จะไม่ได้รับรู้แล้วเราก็จะไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งตรงนั้น แล้วเราก็จะไม่กล้าสักทีเราก็จะอยู่ที่เดิมมันก็จะเป็นเส้นกราฟตรง แต่ถ้าเรากล้าที่จะไปมันอาจจะแบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบตุ๊บขึ้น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 อะ ถ้าฟ้ารู้เรื่องนี้ตั้งแต่แบบ เด็กๆแล้วฟ้ากล้าที่จะทำอะ หลายๆเรื่องอะณตอนนี้ฟ้าก็อาจจะเป็นคนที่พัฒนามากขึ้นกว่านี้แต่ฟ้าก็ เชื่อในจังหวะของจักรวาลนะคะ จังหวะในการเรียนรู้ของจักรวาลฟ้าเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นก็จะไม่เสียใจกับอดีตที่ผ่านมา แต่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เรียนรู้ เพื่อที่จะทำให้อนาคตมันดีขึ้น เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็คือชีวิตของเราค่ะ ปัจจุบันคือชีวิต เราต้องใช้ชีวิต เราอย่าให้ชีวิตมาใช้เรา <laughs> ไม่งั้นเราจะเหนื่อย อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากจะ ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะ อยากให้ลองกล้าทำในสิ่งที่ มันอยู่ตรงหน้า ไม่ต้องกังวลว่าพร้อมไม่พร้อม สำหรับคนที่อายุยังน้อยนะคะ แต่ว่าช่วงวัยทำงานหนู อาจจะยังให้คำแนะนำได้ไม่เท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ถึงณจุดๆนั้น แต่รู้สึกว่าในช่วงวัยเรียนอะ เราลองผิดลองถูกได้ ลองผิดลองถูกในที่นี้ก็คือการพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ใช่แบบว่าคุณจะต้องไป ตีรันฟันแทงกัน ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ก็คือในกรณีของการที่พัฒนาตัวเอง อยากจะลองแข่งสตาร์ทอัพ อะ ถึงแม้คุณไม่ผ่านโปรเจกต์นี้ ถึงสตาร์ทอัพวันนี้คุณแข่งไม่ชนะ แต่คุณได้อะไร คุณได้แบบว่า เหลาความรู้ให้มันแหลมขึ้น แหลมขึ้น แหลมขึ้น พอมันแหลมมากขึ้นเรื่อยๆอะ เป้าหมายคุณที่เป็นลูกโป่งอะ มันก็จะแบบ มันก็จะแตก มันจะแหลมขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้คุณจะไม่เอาไปจิ้มลูกโป่งเหอะ แต่ทุกรอบที่คุณพัฒนาตัวเองมันจะแหลมขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแข่งสตาร์ทอัพ หรือการ ลองขายของในช่วงอยู่มหาลัย หรือการทำอะไรต่างๆนานา หรือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ใช่ มันครั้งแรกมันไม่มีอะไรที่แบบจะ perfect หมดหรอก อย่างที่ฟ้าอัดคลิปวันนี้ก็เหมือนกัน มันไม่ได้ perfect ขนาดนั้น แต่ฟ้ากล้าที่จะเปิดช่อง ถึงแม้คนดูจะน้อย แล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนคอนเทนต์ จากเมื่อก่อนฟ้าจะแบบ อาจจะ lip sync เพลงบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้ lip sync เพลงแล้วคนดูเยอะมากๆ แต่พอฟ้าเปลี่ยนคอนเทนต์มาเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าพัฒนาตัวเองหรือว่าสร้างคุณค่าอะไรอย่างนี้ บุคคลเก่าๆ หรือคลื่นความถี่ต่อเก่าๆก็ อาจจะหายไปบ้าง ยอดไลค์อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ฟ้าแบบว่า เอ้ย แล้วไง มันเป็นครั้งแรกของฟ้า แล้วฟ้าก็สามารถที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆได้ แค่ฟ้ากล้าที่จะทำวันนี้ แล้วพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วฟ้าก็จะเอาข้อผิดพลาดที่เริ่มทำ ตัดต่ออย่างนี้มันไม่ดีนะ ค่อยเอาไปแก้ต่อไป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  ดีกว่าที่ฟ้าจะไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย นั่นแหละค่ะ แล้วเรื่องการทำคอนเทนต์ฟ้าเชื่อในกฎแรงดึงดูด เราจะดึงดูดคนที่ มี energy เท่ากันมา ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาเจอกัน ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอ ฝาก กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรติเตียนก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ หรืออยากจะฟัง เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟ้าก็สามารถคอมเมนต์ได้ หรือหนังสือที่ฟ้าอ่านก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะว่าฟ้าอ่านหนังสือเล่มอะไรบ้าง เล่มนี้ก็อยากจะรีวิวเหมือนกัน แต่เขิน แต่ก็สามารถรีวิวให้ได้ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย